กราบเท้าหลวงพ่อ เวลาลูกภาวนาจะมีจิตหนึ่ง มันคอยด่าพระหรือด่าผู้อื่นตลอดเลยครับ ตอนลูกรักษาศีลห้าไม่เคยเป็น แต่พอรักษาศีลห้าควบกรรมบถ10มันด่าหนักเลยครับ ลูกจะแก้ยังไงดีครับ
<laughs> รถมารักษาศีลห้าปกติ ใช่ไม่ใช่ไปด่า เขาว่ามารผู้ฆ่าความดี ถ้าใจของเรามันยังไม่หนักแน่น ก็จะมีเรื่องของ เขาพยายามที่จะทำให้เราเนี่ย เสื่อมจากสิ่งที่เราหนักแน่น ในพระรัตนตรัย เป็นกันไหมล่ะ ไม่เป็นยังแสดงว่ายังไม่ได้ดี แข็งแรงในโยมนะเดี๋ยวนะจ๊ะ คนจะดีส่วนใหญ่แล้วมีโอกาสเป็นสูง สมัยที่ฉันยังเป็นฆราวาสที่ยังไม่บวชก็มี ตอนรักษาศีลห้าใหม่ๆมันก็เอาแบบนี้เหมือนกัน แต่เราก็ต้องแก้ความคิดเห็น ในเรื่องของเหมือนกับคนอื่นกำลังพูดให้เราเข้าใจว่าอย่างนั้น แต่ว่าเราเป็นคนพูดเองหรือคิดเองมันก็ไม่ถูกถ้าเราคิดเองพูดเองเราจะรำคาญไหมล่ะ เราก็ไม่รำคาญหรอกนะเพราะเราต้องคิดที่จะพูดแสดงว่าเราพอใจในเรื่องนั้นแล้วใช่ไหมล่ะ ความรำคาญใจไม่มี แต่ถ้ามันเกิดแบบที่เขาถามเนี่ย คือมันเป็นความรำคาญใจและทุกข์ใจของเราแล้วล่ะ แต่มันต้องมาจากที่อื่นไม่ได้มาจากที่เรา ในการที่เขาทำให้เราต้องคิดหรือมีความรู้สึกในสิ่งที่มันฝืนใจเรา เหมือนคนมาพูดให้พูดกับเราในเรื่องที่เราไม่ชอบ เธอก็จะรู้สึกไม่ชอบใจรำคาญใจอย่างนี้ แต่ถ้าเธอตอบโต้เขาไม่เป็นเธอก็ไม่ชนะเขา ประมาณเหมือนกันนะ นั้นอย่างนี้เราก็ต้องตอบโต้ในสิ่งที่ เขาพูดให้เราไปตำหนิจิตเตียนหรือว่าประทุษร้ายถ้อยคำวาจากับผู้ที่เราเคารพเลื่อมใส เราก็ต้องเถียงมันสุดใจเรานั่นแหละ แต่สมัยก่อนเนี่ยก็ถามว่า แล้วมึงด่าทำไม มึงมีเหตุผลอะไรมันในมึงพูดให้กูฟังสิ มันเงียบ พอมันเงียบแล้วมึงเงียบทำไม ตอนกูอยากให้มึงพูดทำไมไม่พูดตอนกูไม่อยากให้มึงพูดเสือกพูดทำไม แล้วเงียบไป เดี๋ยวมันก็มาอีก เป็นเดือนเหมือนกันนะ ไม่ได้เป็นวันวัน เพราะว่าเขากลัวเราจะไปหนีเขาไป หนีไปเคารพพระพุทธเจ้า ไม่อยู่กับพวกเขาคือพวกที่โง่ๆด้วยกัน เขาอาจจะไม่คิดว่าตัวเขาโง่หรอก แต่เขาอยากให้เราโง่แบบโง่ โง่ที่ว่าของอย่างเนี้ยไปเคารพทำไมของอย่างนี้ช่วยเราได้ยังไงใช่ไหมล่ะเห็นจะดีตรงไหนเลยเนี่ยแล้วก็เที่ยวตำหนิติเตียนก็เหมือนเวลาที่พยามารน่ะ มาพูด ให้พระพุทธเจ้าของเรานะ ละความเพียรอย่างนี้หรือว่าตัดสินใจไม่ต้องออกผนวดบวชเป็นพระให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกเสียดีกว่า แบบนี้ก็แบบเดียวกันก็ต้องมี สิ่งที่เรียกว่าเขามา พูดให้เราเพื่อจะ ชักชวนเราไปในทางอื่น ที่ไม่ได้เป็นทางที่เขา อยากให้เราไป ถ้าเป็นทางที่เขาอยากให้เราไปเขาก็จะบอกเอ้ยไปทางนี้ดีกว่าแต่เขาไม่ว่าไปทางนี้ดีกว่าเขาพูดว่าไอ้สิ่งที่เราจะไปน่ะมันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีแบบนี้แล้วก็ทำให้เราเนี่ย คิดที่จะตำหนิติเตียนแล้วก็หลุดออกมาจากตัวเราเองมันทำให้เราเกิดอะไร ความรู้สึก ไม่ดี พอเรารู้สึกไม่ดีที่เราไปกล่าวโทษโจทย์ความ ผิดต่อพระและไปตำหนิติเตียนพระได้ถ้อยคำที่มันไม่ไพเราะหยาบคายนะใจเราเสียมาแล้ว ใจเราก็เสียใจเราเสียถ้าเราไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้เราก็ถอยหลังดีกว่า เหมือนอย่างเงี้ยเธอบอกพอตั้งใจรักษาศีลห้าควบกับกรรมบท10ปั๊บเอาหนักกว่าเก่า แรกๆอาจจะไม่เท่าไหร่ พอเริ่มรักษากรรมบท10เริ่มจะมีปรากฏขึ้นมากขึ้น ถ้าเราคิดว่าเป็นเพราะว่าเรารักษากรรมบท10หรือเปล่า ใจเรามันจะเป็นอย่างนี้เลิกดีกว่า กลับมารักษาศีลห้าดีกว่า ความดีเธอถอยหลังไหมล่ะ เธอก็ถอยหลังอันนี้เราแพ้เขา คือการหลอกล่อของ มารเหล่านี้เขาก็จะดูจังหวะเราว่าช่วงเนี้ย เราเป็นคนอ่อนไหวในความรู้สึกด้านไหน ด้านความรักเคารพต่อคนที่เรารักเคารพ หรือว่าด้านที่เรามีความโลภอยากได้มากด้านที่เราเป็นคนมักโกรธเร็ว อย่างนี้นะเขาก็จะเอา ช่วงเวลาที่ใจของเธอมันไปทางด้านที่ไม่ดีด้านนั้นน่ะเอามาเป็นตัวทำลาย นี่ถ้าเราเป็นคนที่มีความรักความศรัทธา ต่อสิ่งที่เราเคารพอย่างเงี้ยมากเขาก็เอานี่แหละให้เราไปตำหนิติเตียน ด่า คนที่เรารักคนที่เราเคารพซะแทนเพราะว่าใจเราจะเสียเร็ว มันจะเสียใจ เหมือนเราไปด่าว่าเรารักแม่เราแล้วก็มีคนเขาพูดให้เราด่าแม่เราอย่างเงี้ยเธอจะเสียใจไหมว่าเราหลุดปากด่าไปแล้วอย่างเงี้ย หรือว่าเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็พูดให้เราว่าเนี่ย เธอไปทำอย่างนี้สิแม่เธอคงชอบใจไอ้เราทำไปในแม่เราไม่ชอบใจหรอก แต่เราไม่รู้ไง รู้ภายหลังว่า แม่มาตำหนิติเตียนเราเลยเสียใจมากแล้วก็ต้องเสียใจเพราะเรารักท่านแม่มาก อย่างนี้เป็นต้น นะมุมเรียกว่าอารมณ์ไหนที่มันเป็นโทษต่อใจของเราได้ง่ายเขาก็อาศัยจุดอ่อนของเราตรงนั้นแหละ ยุยงส่งเสริมหรือว่าทำลายมันเสีย วิธีของเขานะ แต่ถ้าเธอรู้อย่างนี้เธอก็ต้องหนักแน่น เข้มแข็งกว่านี้ ถ้าเธออยากจะเดินก้าวไปให้พ้นนะ เขาจะมาพูดยังไงมันไม่สำคัญเขาจะชักชวนให้เราติแบบไหนเราก็จะไม่คล้อยตามก็จะดลใจให้เราเผลอพูดออกไปเราก็ต้องรู้ตัวว่ามันไม่ได้เป็นความต้องการของเรา แต่จะไปแก้อย่างอื่นมันไม่ได้ถ้าเราใจเราไปคิดว่าเราเป็นคนทำก็ยิ่งเสร็จทางเขา แล้วเราเฉยๆกับสิ่งที่เขาทำเขาก็ยิ่งทำเรื่อยไป ก็เรียกมันมาคุยก็หมดเรื่อง มาคุยกันหน่อยสิ เองมีเหตุผลอะไร จึงมาชักชวนให้ข้ามานั่งตำหนิจิตเตียนพระพุทธเจ้าไหน อธิบายให้ฟังหน่อยสิ ถ้าเองพูดให้ข้าเชื่อได้ข้าจะเชื่อเอง พระพุทธเจ้าไม่ดีจริงๆไหนบรรยายความให้ฟังหน่อยสิอย่านิ่งนะเดี๋ยวโดนเตะ แต่ว่าแกไม่เก่งจริงขี้แพ้นี่ว่า ได้ทีขี่แพะไล่ แต่ไม่ทันมันหรอกนะ เราขี่แพะ ให้ทัน แล้วว่าอย่าไปอวดเก่งกับเขานะ เขาไม่อะไรกระช่างเขาเราก็ทำของเราไป ก็อยากจะโดนใจเราคิดเราพูดยังไงแต่เราไม่ตั้งใจสักอย่างเดียวแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันนัก ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติเวลาเราจะเดินไปให้พ้นจากเส้นทางที่เขาจะให้เรากลับไปสู่นรก ก็เราจะไปให้พ้นจากนรกใช่ไหมล่ะ ก็ต้องเข้มแข็งหน่อย หมดแล้ว
ครับ มีคำถามนี้นะครับ กราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะ ถ้าหนูไม่มีเงินมาบ้านสบายใจ แล้วกดบัตรเครดิตเพื่อให้มีเงินมาได้ ทั้งที่มีหนี้สินเดิมก็ยังมีอยู่ แต่หนูเห็นว่าการได้มาฟังธรรมที่นี่ทำให้หนูได้อริยทรัพย์ ซึ่งเทียบกับเงินไม่ได้เลย หนี้สินไว้คิดกันทีหลัง แบบนี้ถือว่าหนูมีตัณหาหรือว่าฝืนกฎธรรมดาหรือเปล่าคะ ขอความเมตตาหลวงพี่ชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
อันนี้เราต้องถือว่ากำลังใจเขาดี มีปัญญาบารมีดีขึ้น ถูกไหมล่ะ ก็เราไม่ได้ไปเอาของคนอื่นเข้ามาเนี่ยเอาของเรา เราจะเป็นหนี้ก็เป็นหนี้ของเรา เรารู้กำลังของเราว่าแค่นี้มันไม่ได้เกินกำลังที่เราจะใช้หนี้เขาได้ ถูกไหมล่ะ เดี๋ยวมาบ้านสบายใจอย่างเก่งก็ 2,000 บาท เอาอย่างมากเลยนะ 2,000 บาทแล้วก็มา 2,000 บาทแล้วก็ยังพอของเก่าผสมของใหม่ มันก็ยังไม่มากเท่าไหร่ อย่างมากเราก็ตัดคอเป็น ให้เข้าไป <laughs> ใช้นี่ไม่มีอะไรใช้นี่มาเอาหัวกูไปก็ได้เอาไป บอกแบงค์มันว่างั้น กำลังใจดี อย่างเงี้ยดีแล้ว คือกำลังใจเราคิดว่าสิ่งที่เราได้มาคืออริยทรัพย์ มันมีค่ามากกว่า ทรัพย์ที่เราเป็นของสมมุติทั้งหลายที่มันก็เสื่อมได้สลายตัวได้หาใหม่ก็ได้ ถ้าไม่ตายแล้วก็หาได้นะ แต่อริยทรัพย์เราจะไปหาที่ไหน มันไม่ใช่ว่าเราจะไปหาสิ่งที่ทำให้เราเป็นอริยะได้ทุกที่ที่ไหนแล้วนะ ถ้ามีโอกาสเราคิดว่าที่ใดมันทำให้เราได้ทรัพย์อันยิ่งใหญ่แล้วก็เสียสละละในสิ่งที่เป็นของน้อยของเล็กของน้อยดีกว่าใช่ไหมล่ะไปเอาของสำคัญอย่างนี้มีปัญญา ไม่ได้มีปัญญาอย่างเดียวนะขันติอดทนก็ต้องมีเพราะเธอต้องทนต่อความเป็นหนี้ เพิ่มขึ้น ใช่ไหมล่ะ พอใจเราคิดว่าเราจะต้องมีเงินต้องไปใช้เพิ่มขึ้นเราก็ต้องขยันไหมล่ะ มันก็ต้องขยัน ไอ้ความขยันมันขยันเพื่อการที่เราจะได้ ใช้หนี้เขาได้ แล้วก็มีเงินไปมา ทำความดีเอาอริยทรัพย์ของเราต่อไปได้ ก็ดีนะแต่ไม่ต้องทำทุกคนนะ <laughs> เธอกลัวเป็นหนี้ไหมล่ะ กลัว มีคนหนึ่งเขา สมัย ปี 2538หรือไงที่ เงินมันลอยตัว
40 ครับ
40เลย ช่วงนั้นแหละ เขาก็เป็นหนี้บานเลย เขาก็ วิตกกังวลต่อการใช้หนี้เพราะว่ามันต้องใช้หนี้มากกว่า หนี้เดิมหลายเท่า ใช่ไหมล่ะเพราะ การที่เขาลงทุนกิจการทำงานเขาก็ต้องกู้แบงก์มา พอจะต้องเอาเงินไปคืนเขาเนี่ยไอ้เงินมันขึ้นมาต้องหลายเท่าตัว มันก็จำนวนเงินมันก็มากขึ้นใช่ไหมก็ไม่มีจะไปจ่าย ไม่มีไปจ่ายลูกหนี้ที่เขา เป็นเจ้าหนี้เขาก็เซ็นเช็คมันก็ ไม่มีเงิน เข้าเช็คเขาก็ไม่ได้รับเงินส่วนนั้นมาหมุนเพื่อจะเอาไปใช้หนี้ต่อ ปรากฏว่าเป็นหนี้แบงค์40 ล้าน ทำไง ทำยังไงเขาก็เข้าวัด เข้าวัดดันเดินมาหาฉัน วัดออกกว้าง ภิกขุต้องหลายองค์เยอะแยะ ดันเดินมาหาฉันที่กุฏิ แล้วเขาก็ มาเล่าปรับทุกข์ให้ฟัง ขอคำแนะนำ ว่าผมจะทำยังไงจะทำใจยังไง หรือจะทำยังไงให้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันทุเลาเบาบางไปบ้างใช่ไหมล่ะ ฉันก็ถามคำแรกเลยว่า เธอเป็นหนี้ใคร เขาก็บอกผมเป็นหนี้แบงค์ครับ ฉันก็บอกเธอไม่ได้เป็นหนี้แบงค์ เธอเป็นหนี้ลูกเธอเธอเป็นหนี้เมียเธอเธอเป็นหนี้สิ่งเหล่านี้เพราะเงินที่เธอทำทั้งหมดทำให้เขาไม่ใช่เหรือ หรือว่าเธอทำกินของเธอคนเดียว ถูกไหมล่ะ ถ้าเธอทำงานทั้งหมดเนี่ยเธอเอามากินของเธอคนเดียวเธอก็เป็นหนี้คนเดียว แต่นี้เธอทำงานมาในชีวิตของเธอก็เพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ส่งให้พ่อให้แม่ นั้น เธอไม่ได้เป็นหนี้แบงค์แต่เธอนำส่วนที่ทำมาทั้งหมดเพื่อจะสงเคราะห์คนเหล่านี้เขาเธอไม่ได้เป็นหนี้แบงค์เขานะ เพราะแบงค์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอจริงๆใช่ไหมล่ะ ไม่ได้มีบุญไม่มีคุณอะไรกับเธอในสิ่งที่เธอจะต้องเป็นหนี้เขานี่ เพียงแต่ว่า เราไม่มีเงินตรงนี้เราก็เลยไปเอาเงินหมุนจากที่เขาหยิบยื่นให้เพื่อให้เราทำกิจการงานอันนี้เขาก็ตกลงให้โดยความยินดีแล้วก็ไม่ได้ไปปล้นไม่ได้ไปบังคับ ไม่ได้ไปฝืนใจให้เขาต้องมาให้เงินเราใช่ไหมล่ะมันเป็นการตกลงกันอย่างถูกต้องอย่างเนี้ยแต่ถึงเหตุการณ์มันเป็นอย่างเนี้ยทุกคนก็ต้องทราบว่า มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ และไม่ใช่ว่าเรา จะคิดจะ ทำการงานที่ล้มเหลวจนไม่มีเงินที่จะไปใช้เขาได้แต่นี่มันเป็นกันทั่วทั้งประเทศจะทำไง แล้วก็บอกเธอไม่ได้เป็นหนี้ใครไม่ได้เป็นหนี้แบงก์ อาจจะเป็นหนี้เธอก็เป็นหนี้ลูกของเธอเมียของเธอพ่อแม่ของเธอที่เธอต้องคอยช่วยเหลือดูแลพวกเขาให้เป็นสุขไม่ใช่หรือ ถ้าเป็นหนี้แบบนี้มันเป็นหนี้ที่ทุกข์ใจไหมล่ะ ก็ไม่น่าจะทุกข์ใจเพราะว่ามันเป็นหนี้ที่เธอมีความเมตตา หนี้ที่เธอเต็มไปด้วยความกรุณา มันไม่ได้หนี้เพราะตัณหาของเธอที่เป็นหนี้ไปเอาไปการพนัน หนี้เพื่อจะใช้ อิลุยฉุยแฉกของเธอเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วเธอหมดแล้วเธอก็ไปกู้แบงค์มาใช้จ่ายสนุกสนานของเธอแล้วก็ไปกู้แบงค์อย่างนี้ไอ้อย่างนี้มันเธอไม่จะมาหาฉันหรอก แล้วไม่มีวันเจอฉันด้วย แต่หนี้ของเธอมันหนี้ได้เต็มไปด้วยความเมตตาและกรุณา เธอก็จะไปวิตกมันทำไมว่าเราตั้งใจให้คนเหล่านี้ก็เป็นสุขแต่ว่าตอนนี้มันขัดข้อง มันไม่สามารถที่จะสงเคราะห์คนเหล่านี้ได้ ก็ต้องคิดว่ามันเป็นกรรมด้วยกันทั้งหมด เขาก็มีกรรม เราก็ไม่สามารถทำในสิ่งนี้เพื่อสงเคราะห์ให้เขามีความสุขได้เราก็ต้องยอมรับกรรมตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวมันก็คลี่คลาย แต่ที่สำคัญเธออย่าไปวิตกว่าเธอเป็นหนี้ ตัดอารมณ์ตรงนี้ออกไปซะ แล้วค่อยๆหาวิธีทางโลกเขาแก้ไขกันไปเพราะเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราอยู่ในฐานะอย่างนี้แต่เขาจะให้เราล้มละลายเราก็ต้องล้มละลาย ถูกไหมล่ะเพราะคุณไม่สามารถจะ หาทรัพย์มาคืนเขาได้เขาก็ต้องให้เราล้มละลายตามศาลเขาจะยึดอะไรก็ปล่อยเขายึดไป แต่เธอมีอะไรให้เขาได้ผ่อนปลนเขาได้ก็ให้เขาไปเถอะ เดี๋ยวเราหาใหม่ เราหามาทำไมก็เพื่อลูกเราเพื่อเมียเรา เพื่อพ่อเพื่อแม่ของเรา ก็แค่นั้นเธอกินเท่าไหร่แล้ว เราว่าอย่างนั้น ฉันก็เลยบอกเขาตอบไปว่า คนที่เขารอดพ้นจากความทุกข์ใจได้ทุกเรื่องได้ก็เพราะเขามีความมั่นคงในสรณะที่พึ่ง อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานที่จะเชื่อไหมล่ะ ว่างั้น แต่เธอตั้งใจรักษาศีลห้า ได้ดีนะเจริญสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ เอาคาถาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยคาถาเงินล้านไปท่องบ้างนะ แต่ว่า อย่ามีอารมณ์วิตกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถือว่าเราให้ ลูกได้เท่านี้เราให้เมียเราได้เท่านี้เราให้พ่อให้แม่เราได้เท่านี้ตอนนี้มันก็ต้องยอมรับว่าเรายังไม่สามารถให้เขาได้แต่เราไม่ได้หยุดที่จะคิดให้เขานี่ เราก็พยายามที่จะทำต่อไปนะแต่มันถูกริดรอนขึ้นมาแบบนี้แล้วก็รับมันไปก่อน ตั้งแต่ปีนั้นถึงปีนี้มันกี่ปีวะ เกือบ20 ปี ใช่ไหมล่ะ40 11 ปี17 ปีเกือบ20 ปี20 ปีเขาก็ไปอยู่เมืองจีนก็เป็นคนจีน ก็ไม่มาเมืองไทย แต่เขาก็ดีขึ้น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 ตรงที่ว่าเขาก็เชื่อที่จะทำความดีเชื่อที่จะ เคารพในพระแล้วก็รักษาศีลปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระเจริญกรรมฐานท่องคาถาเงินล้านเป็นกรรมฐาน ทำไปเขาก็ ไอ้ที่เราเห็นชัดก็คือว่าใจของเขาไม่เศร้าหมอง ไอ้สำคัญมันอยู่ที่นี่นะใจไม่เศร้าหมองแล้วก็ยังมีกำลังใจที่จะทำต่อไป มันมีจังหวะทำอะไรได้เขาก็ทำมีอะไรสามารถพอ มีเงินหมุนเวียนมาให้กับลูกกับเมียได้บ้างเขาก็ทำเขาต่อไป เป็นอย่างนั้น แต่ไอ้เรื่องที่เราจะไม่สูญเสียอะไรเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกบางคนเนี่ยฉันทักมาตั้งแต่ยังไม่สูญเสียเลย แต่ฉันไม่รู้หรอกนะฉันไม่ใช่ มี อนาคตังสยานขนาดนั้น ไม่รู้เรื่อง ฉันรู้แต่ว่าฉันเห็นหน้าแล้วฉันอยากพูดเฉยๆแต่ฉันไม่รู้ว่าอะไร จะไปเกิดกับเขาจริงหรือไม่จริงใครจะไปคิดฉันก็บอกว่า โยมเนี่ย ตอนนี้เขารวยมาก จากที่เขาจนนะ รวยมีเงินเป็นหลายสิบล้านเลยมี โรงงานมีอะไรจิปาถะมีรถมีลาเกิดขึ้นมีความสุขเกิดขึ้นมาเยอะแยะนะอยากทำบุญอะไรก็ได้ทำบุญตามสบาย ฉันก็เล่าให้ฟังว่า เธอเคยฟังหลวงพ่อท่านสอนไหมแล้วว่าท่านอนาถกะปิณฑกะเศรษฐี ยังมีโอกาสที่สูญเสียทรัพย์จึงกลายเป็นคนยากจนไม่มีอะไรเลยกินก็จะกินข้าวไปหัก กับข้าวก็แค่เอาน้ำต้มประกาศเรามาผสมข้าวให้พอมีกลิ่นมีรสแค่นั้นแหละ ท่านยังกินอยู่เท่านี้แต่ว่าท่านเนี่ยไม่เสื่อมจากความมั่นคงต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ท่านก็ถามว่าถ้าเธอต้องเป็นอย่างนี้บ้างเธอจะเสื่อมจากความดีอย่างที่กล่าวมาไหม เขาก็บอกไม่เสื่อม ไม่เสื่อมไม่ยอมเสื่อมแล้วค่ะ หลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่ปีเขาก็ไม่มีอะไรเหลือ ไม่มีอะไรเหลือเลย แต่ฉันไม่รู้ว่าเขาเสื่อมไม่เสื่อมนะ เพราะไม่ได้ไปติดต่อหรือคุยอะไรกันนะ เล่าสู่กันฟังเนี่ยก็หมายว่าชีวิตเราเนี่ยมันอะไรก็ได้ที่มันจะเกิดขึ้นมาแต่เราอย่าไป ปล่อยให้ใจของเราหลุดมาจาก สิ่งที่เรายึดมั่นเป็นสรณะที่พึ่ง พระพุทธเจ้านะพระธรรมพระอริยสงฆ์นี่ต้องกอดรัดให้แน่นไว้เลยนะ ไม่ต้องกลัวจะเป็นอะไรแล้วไม่ต้องกลัวกันละ เจออะไรเป็นเจอนะเป็นอะไรก็เป็นกันไป มันก็แค่ตาย มันไม่ถึงตายแต่มันก็ต้องตายวันใดวันหนึ่งนั่นแหละ แต่ถ้าเราไม่มี ที่พึ่งอย่างที่เราคิดเอาไว้อย่างนี้เราจะก็เหมือนคนล่องลอย อย่างถ้าคนที่ฉันเล่าให้ฟังถ้าเขาไม่ยึดมั่นใน สรณะที่เราบอกเขาให้ไป ทำความดี ป่านชนี้จะเป็นยังไงจะฆ่าตัวตายก็ได้ ถูกไหมล่ะ คนมาล้มละลายในชีวิตเป็นหนี้สินตั้ง 40-50 ล้านไม่ใช่เรื่องเล็กนะ สมัยก่อนเยอะทีเดียวแหละ เขาก็ยังอยู่ได้ เดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้มีความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรกับสิ่งที่เป็นหนี้เป็นสินอะไร เนี่ย เรื่องที่ยกมาเป็นตัวอย่างนี่เขาถามว่าไม่ต้องไปกลัวมันอะ กำลังใจเราทำความดีนี่แค่นิดหน่อย ไม่ได้เยอะอะไรแค่มาบ้านสบายใจมันใช้ไม่เท่าไหร่ถ้าไม่พอมาเอาที่ฉันนี่ ฉันคิดดอกไม่แพงหรอก <laughs>